ติดเปอร์วินนะฮะเรานี้เราจะมาสู้ Megalodon กันนะฮะ
โดน
มาละ
สวยสวย
มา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 
ยังไม่ได้โหลด cannon
มันไม่
สวย
กัดมันไม่กัด
สวยสี่นัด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 
เฮ้ยต้องยิงตอนมันใกล้มาปะวะ
ไม่อะยิงเยอะๆมันก็ไม่กัด
ไอ้เย็ดแค่มึงดูซีดีมึงดูซีดี
ไหนวะ
ถึงตอนมัน
เฮ้ย
ดูดีถ่ายไปถ่ายไป
อ้าปากก็ได้นะ ที่นี่ไปเผาอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยไปล้มเรือชาวบ้านเขา
โคตรเหี้ยเลย
ลูกเรือรักดี
เออ
ตรงไหนอ่ะ ซ้ายขวา
สายจ้า
ซ้าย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 เตรียมเลย
บอกเลยว่าไม่เคยกลัว
ยังยังยัง กำลังวนไปขวา เฮ้ยหน้าเรือ
หน้าเรือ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 
โอ้ย
ไปเดี๋ยวไปซ่อม
เดี๋ยวซ่อมเองเดี๋ยวซ่อม
ตกเรือ
โอเคโอเคโอเค
เองเดี๋ยวซ่อมเอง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 
ตกเรือ
ขวามือขวามือวนหลังวนหลังวนหลัง ซ้าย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 
เหมือนใช่ขอยิงที มีปลาอยู่นะ
ผมเก็บมาแล้วอันหนึ่ง
ไปขวาละ หน้าเรือหน้าเรือ
หน้าเรือ ซ่อมไหวปะไหวปะไหวปะไม่ไหวบอกโอเคโอเค
ได้ ได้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 
เดี๋ยวไปช่วยวิทย์ก่อนก็ได้จะลงไปเก็บกระสุน
น้ำนิดเดียวน้ำนิดเดียวไม่เป็นไร
โอเคโอเค
วนมันวนเปลี่ยนทิศวนแล้วนะ อยู่หลังเรือตอนนี้ อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา
ไปหน้าเรือไปหน้าเรือ
เดี๋ยวช่วยยิง
มาแล้วมาแล้ว
สองนัดสามนัด
เฮ้ย
สามนัดสามนัด
โอ้โห มึงไปช่วยดูเรือหน่อยกูตกเรือ
ได้ได้ มุกฝากดูด้านบนหน่อยนะซ่อมเรืออยู่
ได้แหละ
มุกมาบินให้ทีหนึ่งนะมุกมาบินให้ทีโอเคไม่ต้องละมุกดูด้านบนไป
วิดน้ำอยู่ ไม่ไม่ไม่กูวิดเองกูวิดเองกูวิดเอง
มุกดูด้านบนไปนะ เอา งั้นเดี๋ยวกูดูด้านบนเอง พาวิดน้ำไปนะ
ไปด้านซ้ายแล้วนะ
โอเคได้ละ
ตายละโอเคโอเค มาวะ
มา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 
สองนัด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 
reload ด้วย ดด้วย
อยู่ไหนแล้ว
ไป ไปไหนแล้ววะ ไปอ๋ออยู่หลังเรืออยู่หลังเรือ
โอเค ซ้ายซ้ายซ้ายเตรียมไว้เตรียมไว้
เต็มอยู่
มาแล้ว
เฮ้ยไม่โดน
อุ้ยขอโทษ
ดูเลยให้หน่อยดูเลยให้หน่อย
ลงมาอยู่ มาวิดน้ำคนมาวิดน้ำคน
วิลาวิละ
โอเคเดี๋ยวกูดูข้างบน
ชั้นสองรั่วเต็มเลย
ไม่เป็นไรชั้นสองไปก่อน ชั้นสองสู้เสร็จค่อยซ่อมก็ได้
อยู่หน้าเรือ
หน้าเรือนะโอเค วนขวาหรือวนซ้าย
วนซ้าย
ซ้ายซ้าย
โอเค
ที่โหลดกระสุนค่ะ
นี่แหละ รีโหลด เขาแบบ มาดิครับก็มาดิครับ ไอ้เหี้ยไม่ถึงว่ะ เอาไม่ยิงกันวะ
ไม่ได้ไม่ได้
ยิงไม่ถึง เป็นไงล่างไหวปะ
เวียดนามหน่อย
อยู่ขวามือนะ
มุกหลังเรืออันนึงนะอ้าว
เอ้า ตาย sniper กูยิงช็อตเดียวตายเลย
หืมแม่นจัด
sniper แรงเกินไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยู่ไกลอยู่นะนู่นเลย
คนครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูศพฉลามนะฮะเอาลืมถือดาบเอาหนึ่งครับทุกคน ผมแนะนำนะฮะเวลาสู้กับฉลามนะฮะให้เปลี่ยนเป็น2ปืนไปเลยนะฮะ
อ่า
อันนี้เป็นส่วนตัวนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามัน ปกติมีแค่5ถ้าเราเปลี่ยนเป็น2มันจะมี10มันจะไวกว่า
ไอ้เหี้ยเจอฉลามอีก
เวลาฉลามเจอ Megalodon นี่มันก็จะเจอฉลามเยอะนะฮะ ลงมาเก็บของก็ระวังระวังกันด้วยนะฮะ ไหนอะของ ไหนศพฉลามอยู่ไหนอะ
อยู่ทางซีดีอะ
เนี่ย
แถวนั้นแหละ
สรุปอ๋อ
เว้ยขับเรือมาดิขับเรือมาดิมันอยู่ไกลมากเลย
ผมดูไม่ทัน มันตายซะก่อนว่าจะมาพามาดูศพฉลามซะหน่อย
ข้าวขับเนาะ
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลยของเต็มเลย
ได้
วิกล่องอะไรกระดูกด้วย
กล่องกระดูกราคาสูงอยู่นะ
ขับมาได้ปะ
กำลัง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 
กำลังกำลัง
เอาละครับทุกคน เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวพวกผมคงไปขายของกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ